สวัสดีครับ วันนี้ผมอาร์ตนะครับมารีวิวแปลงที่ดินที่ตำบลสาริกาครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ ตรงนี้เป็นแปลงที่ดินที่ จุดเช็คอินตรงกลางเลยนะครับ ของเมืองสาริกานะครับ ตรงนี้ มีอยู่ใกล้น้ำตก วังตะไคร้น้ำตกสาริกาเขื่อนขุนด่านและแหล่งท่องเที่ยวหลายๆที่ครับตรงนี้ นี่ครับเราแปลงที่ดินผมจะมีทั้งหมดแปดแปลงนะครับ เราแบ่งเป็นแปลงแปลงละ ห้าสิบกว่าตารางวา แล้วก็มีแปลงที่ใหญ่แปลงหนึ่งครับอยู่สองร้อยกว่าตารางวา เราผมอยู่พิกัดอยู่ที่แปลง เอ ห้า ครับเนื้อที่ทั้งหมด ห้าสิบเก้าจุดสอง ตารางวา เราเปิดขายอยู่ประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทครับ เจ็ดแสนสอง ครับตัวนี้แปลงนี้ หน้ากว้างก็ประมาณ สิบ สิบสี่ เมตร ลึกประมาณ ยี่สิบ เมตรครับ ที่ดินถมแล้วนะครับ ด้านหน้าก็มีคูระบายน้ำท่อประปาพร้อม ไฟฟ้าพร้อมครับที่นี้ อยู่ห่างจากเขื่อนขุนด่านแค่ไม่กี่กิโลครับที่เห็นเขานะครับ คือเขื่อนขุนด่านนะครับตรงนี้ ที่เป็นยอดเขานั่นคือเขื่อนขุนด่าน แล้วก็ท้ายแปลงก็จะมีทานน้ำเล็กๆครับ ไว้ใช้สอยได้ มีทานน้ำที่มีไหลจากจากภูเขาครับ ที่ดินของเราติดถนน คอนกรีต ด้านหน้าและด้านด้านข้างครับ ด้านหน้าจะติดถนนคอนกรีตเข้าทางรีสอร์ท รีสอร์ทเราจะติดรีสอร์ทสองรีสอร์ทเลยครับตรงนี้สวยงามมาก เหมาะแก่การทำบ้านพักตากอากาศครับทำรีสอร์ทบ้านหลังที่สองครับทำ บ้านพักส่วนตัวยามหน้าหนาวมาพักผ่อนครับ ตัวนี้สวยงามมากครับทำบ้านน็อกดาวน์เล็กๆ สวยงาม พิกัด ตำบลสาริกานะครับ สนใจติดต่อผมมานะครับอาร์ตครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด สี่ แปด แปด ศูนย์ นะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ